FC เรื่อง พลังวิเศษ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะลาลาลา โอ้โห ในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันเสาร์สักทีเว้ย โอ้ย พี่จะไปไหนเหรอ ฉันจะไปสนามเด็กเล่น อีกแล้วเหรอหนูไม่ไปด้วยหรอกนะ หนูจะไป เฮ้ย เดี๋ยวแม่เอาอะไรมาให้กินไหมนะ วันนี้ต้องไปส่งของที่บ้าน 095/876 เลขที่บ้าน ไปส่งผ้าคลุมล่องหน โอเค นี่เป็นจากกล่องสุ่มพิลิพาย ที่ เขาจับได้ ไปส่งกันเถอะ ไป บ้านที่เท่าไหร่วะ อ๋อ ไว้ร้านขายจักรยาน เปิดใหม่เหรอ โอ้ เอาไหมคะ เดี๋ยวผมจะพาลูกผมมาซื้อครับ บ้านนี้ละมั้ง เขาบอกว่า พนักงานบอกว่า เป็นบ้านหลังคาสีเขียว น่าจะบ้านหลังนี้นะ จอดไว้ตรงนี้ดีกว่า ไป มีคนอยู่ไหมอ้าวมีเด็กอยู่อ่ะ ไม่เป็นไร โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวกดกิ่งก่อน ติงนาง ไปหนี ติงนาง ไป เดี๋ยวต้องไปดูว่าต้องไปส่งบ้านที่เลขที่เท่าไหร่อีก ต้องไปส่ง ค่ะ ไม่ได้ดั่งใจเลย มีแต่คอนเฟกโอ๊ยไม่กินหรอก เฮ้ย เมื่อกี้ใครมากดกริ่งเนี่ย เอ๊ะ ของขวัญอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นของขวัญพิมรี่พายนะ ว้าว กล่องใหญ่มากเลย เปิดดูตรงนี้แหละ ไม่อยากให้พี่ดู แกะ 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 อ้าว ออกก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ว่าแต่ทำไมมันจับได้นะ เฮ้ย มันจับได้แล้วไม่เสียงด้วยอะ่ะ เอ เดี๋ยวเขามีกระดาษอะไรมาให้ นี่คือผ้าคลุมร่องหน ถ้าเจ้าคลุมไป เจ้าจะหายตัวในเร็วๆนี้ ว้าว อือหือน่าลองแฮะ เดี๋ยวลองลองคลุมแล้ว ชึบลองไปทดสอบพี่ดูดีกว่า โอ้ไม่มีใครมองเห็นได้ พี่ เอ๊ะ อะไรอยู่ไหนเนี่ย พี่ อยู่ข้างหลัง ไม่เห็นมีเลย เนี่ย อยู่ตรงนี้ ไหน เนี่ย หันมาสิอ้าวไม่เห็นมีเลย อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ก็บอกว่าอยู่นี่ยังไง เฮ้ย ไม่อยากเสียเวลาแล้ว ตามใจ อู้ใช้ได้ผลจริงๆด้วย ถ้างั้นเราไปกับคุณตำรวจดู เผื่อจะได้ผล นั่นไงคุณตำรวจ คุณตำรวจคะ ใครเรียกนะฮะ คุณตำรวจ ใครจ๊ะ หนูเองค่ะ ใคร หนูไง หนูยืนอยู่หน้าตำรวจ ไม่เห็นมีเลย มากวนกันแน่ๆเลย ออกไปเลย อยู่ไหนปะโถเอ้ย เดี๋ยวลองเดินไปดูหน่อยดีกว่า ไม่ใช่พลังพิเศษแหละทุกคน ขอเปลี่ยนชื่อเรื่องนะคะทุกคน เป็นชื่อเรื่อง ผ้าคลุมร่องหนนะคะ โอ้ย เอ๊ะร้านอะไรนะ ต้องไปดูหน่อยแล้ว นี่อะไรเนี่ย 1,000 บาท ไม่รับบัตร จักรยาน1,000 บาทเหรอ เออ ไม่กล้าถามเลยเดี๋ยวเราต้องปล้นแหละ แต่พี่เขาก็มายืนนั่งตรงเนี้ยทำยังไงดีเนี่ย เอาสีอะไรดี เอาสีชมพูแล้วกัน ถ้างั้นต้องขี่ไปเลยใช่ไหม คือต้องขี่ไปเลยใช่เปล่า โอเค เบาๆเบาๆหน่อย เบาๆเออโอเคทำตัวเนียนๆก่อนเออใช่ ว้ายเอ๊ะทำไมจักรยานขับเองได้ก็ไม่มีอะไรนี่หรือว่าฉันตาฝาดไป เฮ้ย เฮ้ย มันขับได้จริงๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ไป เป็นผี <laughs> โดนหลอกแล้ว ได้จักรยานมาฟรีๆ ไหนฉันขอดูจักรยานชัดๆหน่อย ผ้าคลุมล่องหนออกก่อนละกัน วางไว้ตรงนี้ชึบ ว้าว ดูสิ สวยงามงาม ชอบมากเลย นี่ อย่างนี้ ก็ได้จักรยานขับเหมือนพี่แล้ว พี่ได้สีแดง ฉันได้สีชมพู นั่นไงรีบขับดีกว่า ได้แล้ว จอดตรงนี้เลย อะจึบ ถ้างั้นแบบมันยังไม่สนุกอะต้องไปปล้นร้านขนม อย่างนี้แหละดี แล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะแกล้งต่อย อ่ะทำไมประตูมันเปิดเองอะ ก็ไม่มีใครอยู่นี่ ของหล่นไปแล้วซ้ำเอ๊ะทำไมของหล่นน่ะ ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว เดี๋ยว โอ๊ย เหนื่อย ขวดก็ใหญ่จริงๆเลย นี่ หล่นแล้ว ไม่เห็น ขวดใหญ่จริงๆเลย โอ้ นี่แน่ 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 ดูข้าวของสิ หล่นกระจัดกระจาย อย่างนี้ต้องไม่พอ จึ๊บ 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 หล่น ต้องหล่นให้มากกว่านั้น พี่เคยไม่รู้สึกเห็นอะไรเลย เอ้ย มันเริ่มจะแปลกๆแล้วนะ ทำไมไม่เห็นอะไรเลยอะ แล้วมันข้าวของมันตกหมดเลย ถ้าเกิดลมพัดมันคงไม่แรงขนาดนี้หรอก เฮ้ย แบบ ไม่ใช่แล้วแหละ ลมมันก็ร้อนๆ มันไม่มีลมด้วยซ้ำ ว่าแต่ อย่าบอกนะว่า ผีหลอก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  อยู่ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ <laughs> พี่คะ เฮ้ย เสียง ขอสเป่าลูกหนึ่งขันออกไปกัน เงินล่ะ <laughs> ยำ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 อร่อย ฮ่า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 ดีจังเลยผ้าคลุมล่องหนนี้ หลอกคนอื่นได้เยอะเลย ฮ่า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 ลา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 สนุกจังเลย นี่นี่ครับ ว่าไงครับหัวหน้า วันเนี้ยเธอส่งไปผิดบ้าน ผ้าคลุมล่องหนต้องไปส่งบ้านที่180/984ฮะหรอครับ ใช่ ของบ้านนู้นก็เป็นตุ๊กตาเน่าๆขาดๆ โอเคครับ ขอโทษครับ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เงินเดือนนี้อาจจะน้อยนิดหน่อยเพราะเธอทำผิด ขอโทษครับ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไป จะไปดีกว่า จะไปส่งก่อน โอ้ยชึบชึบชึบโอ้ยพี่ลอยเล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 ยโอ้ยส่งผิดบ้าน เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปคุยกับไอ้นั่นตรงๆแหละชึบถึงแล้ว อ้าว สวัสดีค่ะ หนู พี่นี่บ้านนี้ใช่ไหมที่เอาผ้าคลุมล่องหนไปอ่ะ เออใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ หนูไม่ให้นะคะ ถ้าเกิดจะเอามาขอคืนอ่ะจริงเดี๋ยวพี่มาแลกกับของอันนี้อ่ะเอาผ้าคลุมล่องหนมาก็ได้ค่ะ แต่มันคืออะไรเหรอคะ ค่อยไปแกะดูเอง แล้วผ้าคลุมล่องหนพี่จะไปให้ใครคะ พี่ไม่บอก ไปดีกว่า <laughs> ส่งมาผิดบ้าน นี่ต้องเป็นบ้านนี้ผ้าคลุมล่องหนเพราะเขาทำดีหลายอย่างมา น้องไม่สมควรที่จะได้ นี่ หลังนี้เลย คุณเอาผ้าคลุมล่องหนไป เฮ้ยผ้าคลุมล่องหน ฉันไม่เคยใช้เลยนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ สนใจสักหน่อยไหม เอาฟรีๆเลยค่ะ เอาไปเลย เอาสีอะไรก็ได้ เอาฟรีๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันคือหน้าที่ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคครับ เฮ้ย โอ้ย วันนี้โดนหักเงินเดือน เพราะฉันส่งผิดเนี่ยนะ เจ้านายบอกผิดเองไม่ใช่หรอ ฉันผิดได้ไงก่อน เออ เหนื่อย เจ้านายครับ ต้องไปบอกตรงๆแล้ว เมื่อกี้เจ้านายบอกผิดเองไม่ใช่หรอครับ ไม่ใช่ผมผิดตรงไหนอะครับ นี่ อย่าเถียงนะ เป็นแค่ลูกน้อง ก็เงียบปากไปก่อน เออ ครับ หัวหน้าตัวโต กินนมน้อยแต่ตัวโต เน่ เว้ย เอ ในกล่องนี้คืออะไรนะ ไหนเปิดดูหน่อย ฮะ ได้แค่เป็ดเนี่ยนะ โอ้ย ฉันไม่น่าให้เขาไปเลย มันโถเอ้ย จะไปเอาผ้าคลุมล่องหนคืนได้จากที่ไหนน่ะ ฉันอยากได้กลับคืนมา เฮ้ย ไหนจักรยานคันโปรดที่ฉันขโมยมาจาก เฮ้ย ผ้าคลุมล่องหนคงไม่มีอีกแล้วสินะ มันหายากด้วย ต้องไปหาแล้ว ไหนเปิด Google Map ดูซิ อ๋อ บริษัท Postman คนนั้น Postman แปลว่าไปรษณีย์ POST เออ ถูกแล้ว ท่องศัพท์ด้วยเด็กคุณ เธอ โอ้ น่าจะที่นี่แหละ นั่นไง เจอแล้ว เออ ไอ้หนูมาทำไมที่บริษัทพี่ นี่บริษัทพี่เหรอคะ โอ้ เตี้ยจังเลย นี่ <laughs> เออ หนูจะบอกอะไรให้กับพี่คะว่า ผ้าคลุมล่องหนหนูรักมากเลย พี่เอาไปทำไม รับปากเองไม่ใช่เหรอ โอ้ย แล้วทำไปแกล้งคนอื่นเขาพี่เห็น นี่ พี่ไม่ให้กลับคืนมาหรอก ฮ่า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  โอ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ย อย่างนี้ไม่ต้องโดน ไม่ให้เราดีนัก นี่แน่ โอ้ย เจ็บ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปดีกว่า ซื้อมาจากร้านนั้นนี่ ไม่ได้ซื้อขโมย นี่ จะแจ้งตำรวจมาเลย มาจับไอเด็กคนนี้ ขโมยของคนอื่น โอ้ย เฮ้ย แล้วไงอ่ะ เฮ้ย เอาไปคืนนี่แม่จักรยานนี่แต่ชอบอะรัก ไม่เอา ถึงจะโดนจับก็เถอะเดี๋ยวค่อยไปเพ้นสีเปลี่ยน แค่นี้ก็ได้ไม่เห็นแหละ <laughs> โอ๊ยเสียดายจังไม่ได้ผ้าคลุมร่องหนกลับมา ว้าย